มา กูบ่หา มันมืดโพด กูหมุ่นออกมา กูฮ้องหาคน โพดโพ สูสิให้กูมาหาหน่อไม้ สูหรือสิให้มาฮ้องหาสู โอ้ย ว่าผัวตั๋วให้ทางลัดนะ ปะผัวค่าอ่างลาง จะแม่นซาด สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน 10 โมงกว่าพี่น้องตอนนี้ เดินดงเดินป่า สอง สี่ หก แปด เก้า ชีวิตนะฮะ อีแม่ อย่ามาหาสร้างตำนานแถวนี้เด้อ หุ่นนะ <laughs> เสียงหัวนาง ต้นไม้คืองามแท้บ่ เห็ดเนาะแม่ ต้นไม้งามอะลิ มันเลยบ่ได้หกเนาะแม่เนาะ ไฟไหม้ป่าบ่นี่ โอ้ สมพรต้นไม้น้อยจังบ่มี ผู้น่ะผู้ต้นไม้นะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม มีหยังให้กดละกดโลด มื้อนี้อีแม่สอนสิพาลุยพี่น้องจ๋า รับรองว่าตำนานเกิดแน่นอน บาดนี้สองแม่ลูกเพิ่นไปนำกัน แต่แนวคิดคือกันอีกได้ เออ แนวคิดบ่คือหมู่ หมู่คิดจั่งหนึ่ง หมู่สร้างจั่งหนึ่ง ไปบอกจั่งหนึ่ง บ่ได้คือบ้านคือเมือง เห็ดอิหยังนี่ เห็ดละโงกบ่ เห็ดหยัง โอ้ เห็ดละโงก จะไปกินกับอีสาครสองคน สาครมาเก็บ
จะไปเตรียมงานไว้ถ่า
เมื่อวานนี่เพราะว่าผจญภัยเกือบแม่นตกเซ อุ้ย กูมานอนกูยังคิดย้านอยู่ กะโพดกะโพ บ้านบ่เคยเห็นก็ได้เห็น มุ่งหน้าเข้าสู่สาคร มึงได้กระต่ายมาใส่บัดนี้ คือเป็นตาย้านแท้ ป๊าด โตเอื้อยเอากระสอบ เลิศค่ะลูกหลา จัดไปค่ะ <coughs> สิหาหน่อไม้ไร่พี่น้อง พิลึกพิโลโพดโพอีหลีเด้อสูเด้อ มื้อนี้เด้อ
จังว่าแล้ว
ลงไป ลงไป แม่ อันอย่าไปบ่ปากบ่ติงเลยเด้อ
เบิ่งว่าพอได้มีเริ่มสังเกตโลด
เลาะเลยโลดนะ ห่วงเลยโลด
ลงไป ลงไป ลงไปเลิกๆ พู้น
คือบ่ได้ซื้อกระสอบเนี่ยซุย นี่แหละ จอดไปฝั่งนั่น
สาคร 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 สุย มันอยู่ไส แนมจะบ่เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ มาหาหน่อไม้ ไม่ใช่ มาเอิ้นหากัน น่ะ โอ้ย สับบ่ถืกทาง ขาดเถิน นี่ เอา อุ้ย บาดสิมีเนาะ นี่เนาะ กอน้อยๆ ก็มี ล่าสุดเอิ้นหาอีสาคร มันบ่ตอบ สุยเอิ้นหาพ่อเฒ่ามึงเด้อห่า ม่วนพี่น้อง แต่บ่มีคนจับกล้องให้ เข้ามาในป่าก็แตกไปคนละทีป มันอยู่ทางใดสุย เน่าสุเอ้ย เอิ้นหากันสนั่น บ่เห็นกันบาดนี้ มึงอย่า โอ้โห จอบซ้อน กอหน่อไม้ไร่มันบ่ได้กอใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย มันกอน้อยๆ นึง มันก็ค่อยๆ ก้มหา จักทางใดเด้อบาดนี้เด้อ แล้วเบิ่งหน่อไม้บักหลายหนึ่งดูปู่ พี่น้องเอ้ย เอา เอา เอากู <laughs> เสียมมันบ่เข้าหรือว่าหน่อไม้แก่บ่ เหรอ โอ้ อะลิอะลอนี่เนาะสูเนาะ มาหาหน่อไม้ไม่ใช่ มาเอิ้นหากัน น่ะ หน่อไม้ไร่นะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ จะได้เกี่ยวไปแถวเก่าพุ่นละ คอยเบิ่งคักเดี๋ยวนั้นนี่นะ
สูตั้งโพดตั้งโพเนาะสูเนาะ ดงแล้วก็เอิ้นหากัน จนปากสิจีก มึงท่าเบิ่งนะ
อืม
ท่าอยู่ข้างนอกนี่แหละ
อืม
ถ้ามึงว่างมึงก็เดกล้องเข้ามา
อืม
อะไร มันคุยอยู่เลิกแค่สู
หมุดเข้าไป เจ้าอย่ายอม
เพื่อจะให้คนดูใช่ไหม
อืม
ทำให้คนดู
มา มาพี้ มาพี้ มาเอาอันนี้นี่
มางมหอย
มางมเอาหอยนี่ มาไวหลายแท้นี่
สู
เขาไปหาเอาหยัง
ก่อนสิงมหอยนะ กูถามสูก่อน
ว่า
หนองสูบ่
<coughs>
หนองสูเหรอ
จะเห็นจักหน่ออยู่บ่เดี๋ยวนี้
อือฮึ สะอ่อนโพด
อืม
กูเข้ามาแสดงให้คนเบิ่งซื่อๆ เว้ย ได้ละอันหนึ่ง
กล้องเจ้างามๆ เนาะพ่อเฒ่า
กูคิดว่ากูเป็นนัมเบอร์วันนะที่เข้ามานี่ บ่ได้แท้กูยังเป็นรองอยู่สุย พอมีคนเข้ามาก่อนกู ใช่
มีอยู่ซะ
นี่
หาแล้วพ่อเฒ่า งมหอย นี่
เต็มเลยพ่อเฒ่า
สวย
หืม
มึงเอิ้นหามันก่อนไป มันอยู่ในไซเดียวนี่
ฟังเสียงสับดูพี่น้อง คือสิหลายหน่อเนาะ
หากับบ่เห็นเอิ้นหากับบ่เห็นไผกับบ่เห็น
มาพี่เด้อสิออกทางพี่
เอากระตาไปนำบ่
บ่ มึงถามมาเก็บผ่านไปดีนี่กูสิหมุนออกไปนี่
เพิ่งได้พี่น้อง
มันมีความสุขนะเธอว่ากูเริ่มมีความเครียดแล้วนี่
เอ้า
เอิ้นหาอีสาครไม่เจอ ไม่รู้มันอยู่ไหนมันไม่ตอบ สาคร สาคร นี่แม่บ่ต้องเสือกแม่ลูกบ่ได้เอิ้นแม่
เราไปใส่พ่อเฒ่านี่บ่
บางลวงบางลายนี่ยับเข้ามาเด้อ ของเอ้ย ตาด้วย พ่อแล้วละกูบัดนี้
จักหน่อค่ะ
โอ้ยแก่โพด
อุ้ยหลบโซบอยู่ แต่เขาบอกไม่ไว้ใจบ่เนี่ยผมมีแต่หน่อใหญ่ๆอุ้ยผู้ตั้งอยู่ กอเดียวพอเลย
ผมก็นั่งตาเขาอย่างนั้นกันก็บ่หา
มึงยับออกไปก่อนดู เสื้อผ้าสวยๆนี่
จะสิช่วยหรือบ่เด้อผู้ถ่ายให้ก็โอ้ย คือบ่ชำนาญแท้เนาะ
นี่เบิ่งมือกูน่ะหมุนบ่เลยเดี๋ยวนี้นะ บ่แม่นไม้โจดซะบ่
บ่ไหลล้วนๆนี่แหละ
ได้เด้อเฒ่า โอ้คือได้หลายได้เต็มกระตา
โอ้ยมาห้อยน้ำกูหลักมาจากน้องหั่น เดี๋ยวเอาดัง
เอาโลดเขาบ่ให้เด้อนี่นะ
เอา สองหน่อตีซุย
อืม
เอาโอ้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  สองหน่อไปเลยเนี่ยเอา สองอัน
โอ้ย มันได้ต่อบัดนี้ เอานี่ไปเมียนก่อนบ่จังลบมาใหม่บ่เฒ่า ฮะ
ยังไกลอยู่ไปต่ออยู่แล้ว
สวย
อ่ะยกพร้อมกระตาเลยเออเอออย่าเพิ่งเด้อ
เอาไหน
ใบไผ่บกปกนะเออเอาใหม่ หนึ่งสอง
เห็นกระต่ายอยู่นี่
เห็น เออ ไปเลือกเอา
ตั้งเป็นแฟนมันไม่เอา
โอ้ยถ้าหลายมึงเอาหั่นเอาโลด โอ้ยเอาไว้เถอะนะ
โอ้พาชิมานะเพิ่นเด้เนาะ
กูบ่มาแล้วกูอิ่มแล้ว กูพอ
กูพ่อตะแบกรถขามแล้วบ่
มันก็สนุกดีนะทุกคน ใช่ไปใส่เบิร์ดอีกแหละเบาะ
จัก
ฮะ
ยังไม่ห้องได้เมื่อยห้อง
กูจะไม่เอิร์นแล้วนะ เจ้าหน้าที่เลยเนาะพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปกันนะ แม่ อีแม่แล่นไปหาหามบ่ น่ะนี่ ผลงานของข่อยพี่น้อง หาเมือแบบม่วนๆ ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย มาด่ามาป้อยกันอยู่กลางป่าซื่อๆ ดอก ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เมื่อยอีลากอีเรือ เมื่อยตามหากัน อีหยังน่ะ หน่อไม้ไร่บ่ หน่อไม้บงบ่ อุ้ย หน่อไม้บง บ่แม่น พี่น้องมึง ในสายของมึงนะ มึงเอาหน่อไม้หยังไหนเข้าไปนี่ บ่ เฮาบ่ซ้อมบ่แซมอีสัง พี่น้องมึง โอ้ย ตกลงหาซา พี่น้องสิหาหน่อไม้บงก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปแกงหน่อไม้บงกินเนาะ